สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางฮานอย วันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เอฟ ซี ค่ะวันพุธนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดค่ะ แยกแต่ละหน่อยแต่ละรอบ ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบให้รอดูมัดรวมกับเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดทุกวัน แต่ว่าจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคน ทุกคนขาเรามาดูวันที่ สี่ก่อนว่าเข้าหรือหลุด เอฟ ซี ขาวันที่สี่จะให้เด่นสองและหนึ่งนะคะทุกคนขา มาเก้า สอง หก สาม สี่พี่น้องเพิ่นสิสลับกับไอ้นอยคาชาตินะคะทุกคนสาม สี่เป็นของนอยกาชาติพี่น้องขา เอ่อหลุดเนาะพี่น้องเข้าแต่ตัวเด่นนะคะทุกคนสอง หกเด่นมัดรวมมาสามเลขเด่นประจำวันมาสาม หน่วยกระชาติให้สี่และสามมาหก สอง สี่ หนึ่ง ศูนย์ มาเด่นสี่นะคะทุกคนขามาสองกับหนึ่งรอบเช้าพี่น้องเออมาสองกับหนึ่งน้อยเฉพาะกิจนะคะทุกคน หน่วยพิเศษให้สามและสองมาหก สาม หนึ่ง หนึ่ง แปดนะคะทุกคนเด่นมาสามมัดรวมมาสามคู่ด้านบนมาหนึ่ง แปด แปด หนึ่งบทสัมพันธ์กันพี่น้องมือนี้ตัวเลขไม่สัมพันธ์กันนะคะทุกคน หน่วยปกติให้หกและห้ามาเก้า ห้า สาม แปด เจ็ดวันนี้มาคู่มัดรวมเลยนะคะทุกคนห้า สาม สาม ห้าเดี๋ยวก็มาแปด เจ็ด เจ็ด แปดเนาะค่ะทุกคน ตัวเด่นมาห้านะคะนอยสุดท้ายนอย วี ไอ พี เก้ากับแปดหลุดนะคะมาสาม หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สองมัดรวมหลุดเลขเด่นประจำวันหลุดคู่ด้านบนมาเฉยเจ็ด สองพี่น้อง บทสัมพันธ์กันนะคะทุกคนแล้วแต่มือแล้วค่ะทุกคนค่ะบางวันก็สัมพันธ์กันไหลดีมากบางวันก็ไปคนละทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วแต่มือแล้วแต่ดวงของเฮานำล่ะพี่น้อง เอาไปต่อลุ้นต่อนะคะทุกคนวันที่ห้า สำหรับวันที่ห้าเจก็ผลการออกรางวัลวันที่สี่มานะคะทุกคนสี่ตัวบนหน่วยปกติหก เก้า ห้า สามหน่วยพิเศษสี่ หก สาม หนึ่งหน่วย วี ไอ พี สี่ สาม หนึ่ง ศูนย์เอามาบวกกันจ้ะพี่น้องหกบวกเก้าบวกห้าบวกสามบวกสี่บวกหกบวกสามบวกหนึ่งบวกสี่บวกสามบวกหนึ่งได้สี่สิบห้า สี่สิบห้าลบหนึ่งเหลือสี่สิบสี่บวกหนึ่งได้สี่สิบ หกนะคะจะจะจับสองตัวเหมือนเดิมใครอยากได้สามตัววันนี้ สี่สี่หนึ่งถึงสี่สี่เก้า สี่ห้าหนึ่งถึงสี่ห้าเก้า สี่หกหนึ่งถึงสี่หกเก้าเดี๋ยวใจดูก่อนนะคะว่าเมื่อวานนี้สามตัวเข้าไหมสามตัวมาน้อยปกตินะคะมาตัวโต๊ดเก้าห้าสาม ห้าเก้าสามนะคะทุกคนค่ะ ทีนี้มาดูค่ะความน่าจะเป็นสองตัวบนล่างแต่ สองตัวด้านบนท่านห้ามเอาทุกคู่นะคะทุกคนให้ดูตัวเด่นก่อน เด่นแยกก่อนหรือมัดรวมก่อนค่อยพิจารณานะคะทุกคนเดี๋ยวในท้ายคลิป เราจะมาสังเกตฮานอยไปด้วยกันนะคะทีนี้มาจับสองตัวก่อน สี่หนึ่งถึงอ่าสี่ห้าหกตัวท้ายจะจะมาจับหนึ่งถึงเก้านะคะ สี่หนึ่งสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าหนึ่งถึงห้าเก้าห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้า ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกหนึ่งถึงหกเก้าหกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้านะคะ เอฟ ซี ขา สี่หนึ่งถึงสี่เก้าเจมักสี่สองสี่สาม สี่แปดสี่เก้าค่ะห้าหนึ่งถึงห้าเก้านะคะห้าหนึ่งห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าแปด นะคะทุกคน หกหนึ่งถึงหกเก้าหกสอง หกห้าหกเจ็ดหกแปดหกเก้านะคะ ทีนี้มาดูตัวเด่นนะคะทุกคนค่อยดูตัวเจาะนะคะหนึ่งเด่นจะมีทั้งหมดหกคู่ต่อรอบไม่ชอบแต่มีทั้งหมดหกคู่ต่อวัน แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นก่อนที่ท่านจะตามอะไรก็ให้สังเกตก่อนพี่น้องว่าเพิ่นได้มาในแนวทางแบบไหนมาในแนวทาง คู่ด้านบนมาในแนวทางตัวเด่นแยกหรือมาในแนวทางคู่มัดรวมนะคะพี่น้องสังเกตน้อยกิจกับน้อยกาก่อนพี่น้องขาว่าเพิ่นมาในแนวทางแบบไหนเนาะค่ะทุกคนถ้าใครตามน้อยกิจกับน้อยกาก็คือน้อยวัดดวงนะคะทุกคนค่ะมาดูค่ะ ตัวเด่นน้อยเฉพาะกิจนะคะทุกคนอยู่ที่หกและห้า กาชาติหนึ่งและศูนย์ พิเศษเก้าและแปด ปกติหกและห้า วี ไอ พี สามและสองนะคะทุกคนมาดูตัว เจาะนะคะทุกคนนอยที่มีความเป็นไปได้ที่จะมาเล็กเบิ้ลคือนอยเฉพาะกิจกับนอยปกตินะคะทุกคนหรือทั้งวันเบิ้ลก็จะมีเบิ้ลในตัวหกหกกับห้าห้าแต่ว่า วันนี้วันพุธไม่มีเลขเบิ้ลประจำวันเด้พี่น้องวันพุธไม่มีเลขเบิ้ลประจำวันเลขเบิ้ลด้านบนมีสี่สี่ห้าห้าหกหกก็แล้วแต่ความชอบนะคะ เอ่อ มาค่ะทุกคน มาดูตัวเจาะนะคะเฉพาะกิจหกและห้า สี่ห้า ห้าห้า หกห้า สี่หก ห้าหก หกหก กาชาติหนึ่งและศูนย์คู่ด้านบนมีแค่หนึ่ง สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง ส่วนศูนย์ประจำวันพุธมีศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์สามารถใช้ได้ทั้งวันเลยนะคะทุกคนแล้วแต่ความชอบอีกครั้งค่ะ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ใช้ได้ทั้งวันนะคะถ้าใครชอบเลขศูนย์ รอยพิเศษเก้าและแปด สี่แปด ห้าแปด หกแปด สี่เก้า ห้าเก้า หกเก้า ปกติเหมือนกันกับนอยเฉพาะกิจหกและห้าเนาะค่ะสี่ห้า ห้าห้า หกห้า สี่หก ห้าหก หกหก วี ไอ พี สามและสอง สี่สอง ห้าสอง หกสอง สี่สาม ห้าสาม หกสามนะคะทุกท่านเป็นยังไงบ้างคะมีคู่ไหนที่ชอบหรือเปล่า ทีนี้นะคะทุกคนมาดูมัดรวมนะคะมัดรวมทุกรอบทุกหน่อยวันนี้อยู่ที่เลข สี่และศูนย์นะคะทุกคนคู่คู่มัดรวมมีแค่หกคู่มีแค่สามคู่นะคะทุกคนคู่ด้านบนมี สี่สี่ ห้าสี่ หกสี่แล้วแต่ความมักความชอบพี่น้องส่วนศูนย์ประจำวันก็อย่างที่ใจบอก ศูนย์สี่สี่ศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ เอฟ ซี สามารถใช้ได้ทั้งวันถ้า เอฟ ซี ชอบ เนาะค่ะทุกคน ทีนี้นะคะ เอฟ ซี ค่ะเราเอามาสังเกตฮานอยนะคะทุกคนเรา เรามาสังเกตฮานอยด้วยกันนะคะทุกท่านมีสติในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อ อย่าตามเยอะจนเกินไปนะคะทุกคนค่ะได้แล้วนอยไหนได้แล้วคืนทุนได้กำไรนิดหน่อยหยุดนะคะ วันต่อมาค่อยมาตามใหม่พี่น้องเพิ่นโอกาสที่สิหลุด มีหลายนะคะพี่น้องเราไม่สามารถทราบได้ว่าเพิ่นสิเข้าหรือเพิ่นสิหลุดเนาะค่ะ เลขเด่นประจำวันพุธอยู่ที่สี่กับเก้าเนาะค่ะทุกคนเลขเบิ้ลประจำวันพุธไม่มีนะคะทุกคนค่ะ มาค่ะทีนี้ตั้งใจฟังและสังเกตฮานอยไปด้วยกันนะคะทุกคน นอยเฉพาะกิจนอยกาชาดคือนอยวัดดวงถ้าใครตามคู่ด้านบนหรือตามเด่นแยกนะคะทุกคนคือตาม คือวัดดวงล้วนๆนะคะทุกคนแต่นอยกิจกับนอยกาชาดถ้ามาคู่ด้านบนมาก็มาหนักนะคะเด่นแยกมาก็มาหนักเหมือนกันเนาะพี่น้อง หลุดก็หลุดหนักเช่นกันนะคะทุกคนค่ะ ทีนี้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบคู่ด้านบนจะลืมนะคะทุกคนหกกับห้าในเฉพาะกิจมัดรวมสี่และศูนย์นะคะหกห้า ห้าหก หกสี่ สี่หก หกศูนย์ ศูนย์หก ห้าหก หกห้า หกสี่ สี่ ห้าสี่ สี่ห้า ห้าศูนย์ ศูนย์ห้าจับแบบนี้ไปทุกหน่อยแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นก็ให้ เอฟ ซี สังเกตดูว่า สองหน่อยนี้มาในแนวทางแบบไหนมาในแนวทางคู่ด้านบนมาในแนวทางคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวัน หรือคู่เด่นแยกกับมัดรวมนะคะทุกคนสังเกตนะคะทุกคน สามหน่อยนี้มาต่อค่ะทุกคนค่ะสามหน่อยนี้ถ้าสมมติเข้า เอฟ ซี ไหลต่อได้ยาวๆนะคะทุกคนสูตรนี้คือสูตรเจาะเด่นวิ่งลูด แต่ถ้าสามหน่อยนี้หลุดมาดูว่ามัดรวมสี่กับศูนย์ไหลหรือไม่สี่กับเก้าเลขเด่นประจำวันไหลหรือไม่ตัวไหนไหลตามตัวนั้นนะคะทุกท่านค่ะ สามหน่อยนี้ถ้าหลุดหมดเลยทั้งนอยกิจนอยกระชาตินอยพิเศษ ทั้งมัดรวมทั้งทั้งเลขเด่นประจำวัน เอฟ ซี ทุกท่านขา นอยนอยปกกับนอย วี ไอ พี ใจไม่อยากให้ทุกท่านตามนะคะทุกคน โอกาสที่จะ เข้ามันน้อยกว่าที่จะหลุดนะคะทุกคนถ้าหลุดมาหมดเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าหลุดมาหมดใจก็อยากให้หยุดนะคะทุกคนค่ะเพราะว่า มันโอกาสเขาหน่อยพี่น้องคะวันหลังค่อยมาตามใหม่เนาะค่ะทุกคนใจทำให้ลงทุกวันอยู่แล้วนะคะทุกคนสำหรับนอย ถ้าใครชอบก็ขอบคุณมากๆถ้าใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เพราะว่าสูตรนี้มันมันดูยุ่งยากนะคะทุกคนแต่ว่าถ้าใครจับแนวทางเป็นแล้วท่านอาจจะได้ทุกวันก็ได้นะคะทุกคนอย่างที่ แอดมิน เอฟ ซี ที่ท่านตามใจนานๆบางท่านท่านได้ทุกวันนะคะทุกคนสำหรับฮานอยเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นมาคอมเมนต์บอกว่า ได้สุกเมอนะคะทุกคนก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของใครของมันนะคะทุกคนว่าใครจะ มีสติในการรับชมมากกว่ากันเนาะค่ะตั้งใจฟังมากแค่ไหนนะคะทุกคนค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางฮานอยนะคะวันที่ห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดวันพุธ ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านมอบให้กันเสมอมานะคะสำหรับวันนี้ใจขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีกันทุกๆคนในทุกๆวันไม่ได้มือหนึ่งก็ขอให้ได้มือหนึ่งแต่ว่าอยากให้ได้ทุกวันนะคะทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ